สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปฟังความฝันก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝัน ไปแบบไวๆ เพราะวันนี้มีฝันเยอะ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจยังไงบอกไม่ถูก เริ่มจากฝันแรกนะคะ ผู้หญิงฝัน วันจันทร์ที่ สามสิบ ฝันว่าไปกดบัตรคิว กินข้าวที่โรงอาหารได้บัตรแล้วไปต่อแถว พอถึงคิวเราเนี่ย ข้าวเหลือจานสุดท้าย คนขายตักแหนมหมูทอดให้สามแท่ง แล้วถามหาบัตรคิวเรา บัตรคิวเลขที่ หกหนึ่งห้า ถ้ากลับหัวก็ เก้าหนึ่งห้า หกหนึ่ง งวดที่แล้วทำไมไม่ฝัน ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าเก็บเหรียญโปรยทานเยอะมาก มีคนบอกว่าในเหรียญเนี่ยเขาใส่เงินไว้ทุกเหรียญมี ยี่สิบสี่ บาท ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าช่างมาเสริมคานหลังคาบ้านให้ แล้วก็ซ่อมแซมรอยร้าวให้ บ้านเลขที่ สามเจ็ดห้า เจ็ดห้า ถ้าใครซื้อได้หรือว่าซื้อก่อน ก็ดีเนาะ คนที่เจ้ามือปิดซื้อไม่ได้เว็บอั้นก็ ถ้าออกก็เสียดาย เพราะว่าเลขอั้นเลขดังเนี่ยออกทุกงวด ต่อมาผู้หญิงฝันวันจันทร์ ฝันว่าเด็กผู้ชายถูกพ่อตัดนิ้วมือ มือซ้ายเนี่ยห้านิ้ว มือขวาถูกตัดทั้งข้อ เด็กก็หนึ่ง มือก็ห้า แต่ว่าอีกข้างหนึ่งคือโดนตัดทั้งข้อคือศูนย์เลย ไม่เหลือสักนิ้วมันก็ถ้าบางทีนะ หนึ่งห้าศูนย์ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่า ซื้อลอตเตอรี่ดึงเลขเจ็ดเก้าหก แต่พี่ที่รู้จักดึงเลขสามศูนย์ เขาบอกว่าเลขเนี้ยป่าให้ซื้อเลขพระแก่ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นปลาทองสองตัว ตายหนึ่งตัวเป็นหนึ่งตัว ถ้าเราตีกันก็ แปดศูนย์แปดหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าคนแก่เข็นรถวินแชร์ เอาชายพิการมาส่งที่บ้าน เราก็ไม่ให้เข้าบ้าน แต่คนแก่ดันรถเข้าประตูจนได้ บ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับหนึ่งสาม คนนี้เล่นฮานอยไทยนะคะ เก้าแปดทับหนึ่งสาม เก้าแปด เลขดังหนึ่งสามก็คนฝันเยอะนะ เก้าแปด นี่ก็เจ้ามือข้างนอกนะปิดหมด แต่ในเว็บบางเว็บยังไม่ปิดนะ ก็ คลิปนี้ เล่าทั้งหมดเจ็ดเรื่อง วันนี้มีหวยลาวฮานอย หวยลาววันนี้คิดได้ หนึ่งเก้ากับหนึ่งสอง หนึ่งเก้ากับหนึ่งสองนะคะ เผื่อใครจะไปหวยลาวเนาะ หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ก็ถ้าใครชอบคลิปที่ปางทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วก็เดี๋ยว มี มีหวยฮานอย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ฮานอยปังวางเฉพาะในกลุ่มนะ วันนี้ บอกก่อนนะว่าเลขมันไม่ใช่เดินดีนะคะ อันนี้คือนอยธรรมดานะ เลขแบบนี้คือให้สามตัวแล้วก็ตัด ตัดเป็นสามชุด เอ่อ ของวันนี้คิดได้แปดสี่สามนะคะ ก็ตัดเล่นแปดสี่ แปดสาม สี่สาม สามชุดกับบนล่างก็ประมาณสิบสองตัว อันนี้เนาะ ส่วนหวยลาวเข้าบ้างหลุดบ้าง วันนี้หวยลาวนะคะ หนึ่งเก้ากับหนึ่งสอง หนึ่งเก้ากับหนึ่งสองนะ ฮานอยแปดสี่สามตัดเล่นเองนะจ๊ะ เหมือนวันที่ยี่สิบเจ็ดอย่างเงี้ย ต้องซื้อทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้วางจริงนะ ไม่ใช่จกตานะจ๊ะ อ้าว คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ